โอ้ อันเท่าไหร่คุณอาเหรียญเท่าไหร่คุณอามีอย่างอื่นด้วยไหมมาด้วยกันนะครับอ๋อครับคุณอาตั้งราคาไว้เท่าไหร่
แสนแสนห้า
โอ้โหจะขายได้เหรอ ไม่ได้นะ
ตอนนี้คือมัน
สวัสดีครับ คุณอาลดสุทธิได้เท่าไหร่
เจ็ดแล้วนะ
ลดได้อีกไหมลดได้อีกเยอะไหม
หน่อยนะจันหน่อยนะ
ผมว่าราคาไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเหลืองฮะ
และห้าแสนห้า
ถ้าตัวเลขไม่ไม่ไม่ถึงห้านี่เป็นไปได้ไหมคุณอาครับ เอาแบบตรงไปตรงมาเลยอะถ้าถ้าไม่ถึงห้าพอเป็นไปได้ไหมนี่แสดงว่าคุณพ่อสมัยก่อนคุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับ คุณพ่อแบบ แข็งแรงมากเลยเนาะ ผมดูตอนแรกเมื่อกี้ พี่เองบอกคุณพ่อผมอุ๊ย แบบ ถ้า สี่สิบสี่สิบกว่า ผมเกรงใจมากเลยแต่ว่าแบบอือหือ ครับนี่เท่ากับว่าผมซื้อพระสายตรงที่บ้านเลยนะครับเนี่ย นี่คนเอา โอ้แบบสายตรงจริงๆอ่ะ นี่สายตรงจริงๆนะเนี่ย เอาแสดงว่าคุณปู่รับจากมือเลยนะโอ้โห ถ้าถ้าผมขออนุญาตแบบสี่แสนสามเงี้ย เอาแบบ
จะไม่พอผมด้วย
อืม ได้ไหม
สี่แปดหกคนผู้ชาย
อืม
เดี๋ยวก็ต้องไปพูด
อืม ครับ อือหือ เบียดจริงๆนะ สายตรงด้วย นี่เขาเรียกว่าพระบ้านเลย สวัสดีครับ นี่ไม่มีอะไรที่จะตรงไปกว่านี้ละ รับรับมากับมือด้วย โอ้โห รับกับมือตั้งแต่สมัยคุณปู่นะต้องเรียกคุณปู่เลยนะ เอาสี่แสนห้าครับทีเดียวเลย นะโอเคโอเคได้ครับได้ครับมา พระกิ่งเป็นเป็นที่ไหนฮะ ผมผมว่าเป็นสำหรับผมอะอย่างเงี้ยเป็นพระพิธี ถามว่าเป็นรุ่นที่เล่นไหม ผมว่าเป็นรุ่นที่ไม่ได้แบบ ยอดนิยมอะผมว่านะครับ แท้ดี ต่อโค้ดเหรอ อ๋อจอหลังเนี่ยโอเค อันเนี้ยเก่าอยู่แล้วโอ้โหคุณลุงเซียนเก่านี่ ใช่ไหม
ตามตามบ้าน
อ๋อ เพราะถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นแบบไม่ใช่เซียนไม่รู้หรอกเจาะหลังเนี่ย เนาะเออใช่ครับถูกต้องเก่าแต่ว่าเราเราดูปุ๊บเราไม่รู้ว่าพิมพ์เนี้ยเรียกว่าชื่อรุ่นอะไรอ่ะ เนาะถ้าเกิดเราเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่าพิมพ์เนี้ยเรียกรุ่นอะไร นึกออกไหมครับเนาะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับเนาะมาปิดตาเนี่ยดี นะ อย่างนี้ไม่แพงหรอกครับทางใต้ นะครับเนาะอย่างนี้แท้ดีแต่ไม่แพง อันนี้อันนี้รุ่นหลัง นะอันนี้แยกไว้อันนี้ดีอยู่แล้วแต่อันนี้ผมว่ารุ่นหลัง ทองแต่พระไม่ใช่หรอกกรอบอะใช่ เนาะพี่เอาเงินสดไหม เอาโอนเนาะโอเคโอนไหมเอาเงินสดก็ได้นะโอนก็ได้ได้ได้ทั้งคู่
สดไปเลย
ได้ได้ทั้งคู่ครับโอนก็ได้ครับเลขบัญชีนะโอเคมา ได้หมดครับ อึ๊บ สี่แสนห้า มาอึ๊บอันนี้ผมแยกนะ ผมรู้สึกว่าคุณลุงแข็งแรงอ่ะ ขนาดเจ็ดสิบเจ็ดนะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ผมว่าคุณลุงแข็งแรง ดูแล้วแบบ ปึ๊กเลยอ่ะ พี่มนูนะครับ เนี่ยเห็นอย่างนี้นะ พี่เองกับคุณลุงพูดเนี่ยนะผมเชื่อเลยเพราะว่าด้วยเหตุด้วยผลทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเป็นพระที่ตกทอดจากคุณปู่อ่ะ เนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆอ่ะเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกว่า กว่าพระอ่ะจะได้มาตกทอดกันมามันยาก ทำไมมันถึงองค์เขาเรียกว่าทำไมถึงองค์หนึ่งเป็นล้านทำไมเหตุผลอะไรที่ถึงองค์เป็นสิบล้านเพราะว่าแบบเนี้ยมันไม่ได้ง่ายๆนะแต่ละที่แต่ละบ้านกว่าจะมีพระองค์หนึ่งอ่ะผมว่ายาก นั่นเนี่ยแต่บางคนที่เล่นใหม่ๆบางคนเขาไม่รู้ นึกออกไหมครับนั่นน่ะแล้วยิ่งคุณลุงแบบโอ้โหเป็นผมถือว่าเป็นเซียนเก่านะเนี่ยเป็นเซียนพื้นที่อ่ะนั่นน่ะ เนาะมาพี่เช็คยอดเงินโอจังโอเคมาพี่เช็คยอดเงินนิดนึงครับ อ๋อขอสลิปโอเคมาเดี๋ยวผมถ่าย เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรไปเผื่อมีอะไรก็โทรได้นะครับ เนาะ มา อันนี้เบอร์ผมนะครับ นะครับ พี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณลุงขอบพระคุณนะครับ คุณลุงมีอะไรเรียนเชิญนะคุณลุงนะขอให้พี่ๆเขาดูหน่อย เมื่อเมื่อสักครู่ นะเรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวผมเติมไปส่วนหนึ่งนะ
เออหลวงพ่อคงนะครับ
เอามา
วัดวัดบางกระพ้อมนะครับ
ขอบพระคุณนะครับบายครับผมบอกแล้วว่าเหรียญเนี้ยถ้าสวยๆเนี่ยเหรียญหนึ่งหลักล้านนะครับเนาะเอาเอาให้ชัดๆนะเอาชัดๆหน่อยจะได้รู้ไงว่าสภาพอย่างเงี้ยประมาณนี้นี่เหรียญหนึ่งก็เกือบครึ่งล้านนะนึกออกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเราก็สามารถที่จะแบบพิจารณาได้อะนะ นะครับเนาะก็ขอบคุณพี่ๆด้วยทั้งผู้นำพาด้วย เนาะถึงจะเท่าทุนทำงานและขาดทุนหรือว่าอะไรก็จะไม่ให้เสียผู้นำพานะครับรับรองได้นะครับเนาะ